ผมจะพาทุกคนนะครับวันนี้จะพามารู้จักกับหนึ่งธุรกิจครับที่เกี่ยวกับธุรกิจโรงแรม โรงแรม ยี่สิบ ห้อง อาจจะนึกภาพแบบโรงแรมใหญ่ๆใช่ไหมนี่ถึงแล้วเดี๋ยวผมพาดู โรงแรม ยี่สิบ ห้อง ที่ทุกๆห้องอัดอยู่ในตึก แค่เนี้ย ตึกแค่ตึกเดียวเนี่ยคูหาเดียวเนี่ยแต่อัดข้างใน ยี่สิบ ห้องครับ Ho.miez Cat Hotel สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
โฮมี่ถูกไหมฮะ ที่นี่ Ho.miez Cat
ใช่ค่ะ Homie Cat Hotel ใช
Hotel อ่่าอันนี้ก็คือคุณพี่
นี่ค่ะ
พี่มี่เป็นเจ้าของถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
โรงแรมแมว พาผมไปดูได้ไหมครับ
ได้ได้เลย
โอเคไปไปดูโรงแรมแมวกันครับ
ได้ค่ะ
น่ารักมาก ผมชอบสฟิงค์
ใช่ นี่ก็ชอบเหมือนกันน้องไม่มีขนไง
ใช่ อ่าผม ใช่ครับ
ของเราอะห้องอะมันจะไม่ได้ดูอึดอัด มันจะค่อนข้างกว้าง
อืม
ถ้าเป็นหนึ่งห้องของเราอะจะเป็นห้องไซส์
ครับ
S ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ อันนี้คือเราทำเป็นต่อห้องถูกไหมฮะราคาต่อห้อง
ใช่ต่อห้อง ต่อห้องต่อไซส์ค่ะ
หนึ่งห้องไซส์ S ราคาสามร้อยห้าสิบ
ค่ะ
บาทอยู่ได้กี่ตัวครับ
ค่ะ อ่าอยู่ได้สูงสุดสองตัว
สองตัว
เข้าพักหนึ่งตัวจะสามร้อยห้าสิบแต่ถ้ามาเพิ่มอีกตัวหนึ่งจะบวกห้าสิบบาทเป็นคืนละสี่ร้อย
อืม สี่ร้อย บาทอ๋อในหนึ่งห้องเนี่ยครับ
ใช่ ค่ะ
เราจะให้อะไรกับน้องแมวบ้าง
เราจะมีพวกชามข้าวชามน้ำที่เตรียมให้ผู้ปกครองไม่ต้องนำมา
อือฮึ ครับ
กระบะกระบะทรายแล้วก็ทรายทรายก็ฟรีด้วยลูกค้าไม่ต้องนำมาพูดง่ายๆก็คือลูกค้านำมาแค่อาหารน้องอย่างเดียวกับสมุดวัคซีนใช่แต่ก็สามารถ
อ๋อ
up size ได้
อืม
ใช่ up size ได้ก็จะเป็นถัดไปก็จะเป็นไซส์
อืม
M
M นี่ยังไง เพราะว่ามันห้องเท่ากันนี่
เท่ากันค่ะแต่ว่าถ้าเป็น M เนี่ยอย่างห้องเนี้ยค่ะจะมีประตูสามารถทะลุหากันได้ก็คือจะเป็น
อ๋อเนี่ยเหรอประตู
ใช่ใช่
อ๋อ นี่คือประตูเล็กๆ
ใช่ถูกต้อง
อ๋อ เมื่อกี้เขาอยู่นี่เขาแอบมากินแล้ว
เดอะ ใช่นี่
คือต้องเป็นเจ้าของเดียวกันเหรอฮะหรือว่ายังไง
อ่าเป็นเป็นน้องบ้านเดียวกันจริงๆอ่ะมาหนึ่งตัวจะพักสองห้องก็ได้แต่ลูกค้าก็จ่ายในราคาจองเป็นไซส์ M ไซส์ M จะเริ่มต้นคือละห้าร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ เฮ้ยไซส์ M ก็ถูกกว่า ถูกกว่า อ๋อไซส์ M คืออ่า
ถูกกว่าเช่า S สองห้อง
ใช่อยู่แล้วเนาะ
ใช
เนาะอื
่
มก็เหมาะกับแบบบางทีเราอาจจะมีแมวเยอะหน่อย
อ่า
สามสี่ตัว
อ่ามันมัน max สุดอยู่ที่สี่ตัวสำหรับไซส์ M ค่ะใช่แต่ถ้าไม่
ไซส์ M เพราะว่าห้องละสองถูกไหมครับ
ใช่แต่ถ้าสมมติว่ามาหนึ่งตัวแล้วอยากจะเช่า M ก็ได้
ก็ได้
ให้ลูกได้มีพื้นที่กว้างขึ้น
feel แบบว่าฉันฉันจ่ายไว้ฉันเพื่อเพื่อลูกฉันฉันปิดเป็นพูลวิลล่าไปเลยถูกไหมฮะ
<laughs> ใช่ อ่าใช่ บางคนเอาสี่เลย
สี่นี่แหละครับพูลวิลล่าของแท้
ใช่ พูลวิลล่าของแมว
แล้วแต่ละห้องก็จะต้องมีการจดประวัติแบบนี้ถูกไหมครับ
อ่าใช่ของเราจะมีเป็น checklist เป็นแบบโน้ตจากลูกค้าว่าวันหนึ่งเราต้องทำอะไรกับน้องบ้างอะไรเงี้ยค่ะเป็นแบบโน้ตว่าให้อาหารยังไงต้องทำอะไรบ้างหรือน้องชอบอะไรไม่ชอบอะไร
อืม น้องมัดใจน้องไซมอนเอาไปว่าไซมอนคือตัวขาวต
ใชั
วสีชมพูชมพูนั้น
่ไซมอนเป็นคนนั้นเขาเป็นอดีตภรรยากับสามี
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่
อ่ามีเรื่องราวความเป็นมานะ
<laughs>
เม็ดบุฟเฟ่อันนี้ก็คืออาหารประเภทอาหารถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่
เม็ดบุฟเฟ่นี่คือยังไง
เป็นบุฟเฟ่ต์คือหมดแล้วเติมหมดแล้วเติม
หมดแล้วก็เติมเรื่อยๆเติมเรื่อยๆจะไม่ได้ให้เป็นมื้อ
ใช่เติมเรื่อยๆเติม ไม่ได้ให้เป็นมื้อแต่แมวเนี่ยจะให้ทีละนิดเพราะเขาชอบกินกลิ่นอาหารใหม่
ๆอ๋อไม่เหมือนน้องหมาเนาะ
ๆไม่เหมือนน้องหมาที่แบบกินกินกินทีเดียวอ่าหมดอะไรเงี้ยไม่ของแมวเขาจะค่อยๆกินทีละนิดทีละนิดอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะคอยมาเติมให้น้อง
เออก็จะแบบ ใส่ทีเดียวเนาะ เม็ดบุฟเฟ่แมวเลียหนึ่งซองต่อสองตัวขอมือแล้วค่อยให้แมวเลีย
อ่าค่ะ
ทำไมพี่มี่ถึงถึงทำเป็น hotel แมวอ่ะเพราะอะไรอ่ะอันนี้อยากรู้จริงทำไมทำไมไม่ทำมาเป็นหมาหรือเป็นไงอะไรเงี้ยครับ
ก็จริงๆแล้วหมาไม่ถนัดเลยชินคุ้นชินกับแมวมาตั้งแต่เด็ก
แปลว่าที่บ้านเลี้ยงแมวอย่างนี้ไหม
ที่บ้านเลี้ยงแมวแต่ก่อนอะอยู่ต่างจังหวัดเงี้ยแม่ก็เลี้ยงแบบเป็นเลี้ยงแบบเลี้ยงปล่อยเลี้ยงน้องจออะไรเงี้ยแต่ส
เออ เออเออเออ
ส่วนตัวจะเป็นคน sensitive กับแมวมากเจอแมวข้างถนนหรืออะไรเงี้ยชอบ
ชอบเล่นชอบไปเล่นไก
อาอาจจะเล่นด้วยหรือบางทีก็ชอบไปให้อาหารอะไรเงี้ยค่ะมันรู้
อ๋อ
มันรู้สึกว่าอยู่กับแมวแล้วมันมัน
สบายใจ
ใช่
แมวเขาจะมีลักษณะนิสัยที่แต่ละตัวไม่ค่อยเหมือนกันเนาะ
ใช่ไม่เหมือนกันเลย
บางตัวนิ่งก็นิ่งแบบนิ่งเลยนะ
ใช่ใช่
ไม่ค่อยมาเล่นกับเจ้าของอะไรเงี้ยอ่ย่างนี้เราต้องศึกษาพฤติกรรมของเขาก่อนไหมก่อนที่
ใช ถูกต้องค่ะ
ก่อนที่พี่มี่จะรับเข้ามาฝากอย่างเงี้ยหรืออะไรเงี้ย
เราจะศึกษาน้องตอนที่น้องมาอยู่กับเรานี่แหละ เราต้องเรียนรู้เรียนรู้นิสัยน้อง
อืม
เพราะอย่างที่คุณเทปบอกก็คือน้องแมวแต่ละตัวนิสัยไม่เหมือนกัน
ครับ อืม
วิธีการเข้าหาก็จะแตกต่างกัน แมวบางตัว alert ก็มีนะคะ ชอบเล่นติดเล่นติดคนอะอย่างน้องไซมอนอย่างเมื่อกี้ที่เห็นใช่อันเนี้ยคือ
แซลมอนเมื่อกี้นะเมื่อกี้เขาตะกุยตะกุยเขาอยากออกมาเล่น
ถ้าแบบเนี้ยจะค่อนข้างเข้าหาง่ายเพราะน้องติดคนน้องติดเล่น แต่ถ้าอย่างสมมุติแบบอ่าอย่างน้องคนนี้
น้องไหน
อันเนี้ย เนี่ย
อันนี้ติดนอน
ติดนอนแล้วก็
นะครับอันนี้น่าจะติดนอนเพราะว่านอนนิ่งเลย
<laughs> นอนอยู่นอนอยู่
ก็ยังมีข้างในอีกใช่ไหมพี่
ใช่มีอีกเยอะเลย
อ่างั้นเดี๋ยวเราเดินเข้าไปต่อไปคุยกันนะครับ ปกติแล้วเวลาเราเห็นแมวเขาเล่นของเล่นแมวใช่ไหมเขาจะแค่เอามือตะครุบตะครุบใช่ไหมแต่ตัวนี้เขาร้องอ่ะเขาแค่แค่
<laughs> พอแล้ว
เสน่ห์ของแมวคืออะไรที่พี่มี่ชอบในตัวเขาครับ
รู้สึกว่าเขาไม่ต้องทำอะไรอ่ะเราก็หลงเขาอ่ะ เขาอยู่เฉยๆเราก็รู้สึกว่าแบบอยากเข้าไปอยู่กับเขา
เวลาเรามองเขาเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยาก่เข้าไปกอดจังอยากเข้าไป
ใช ใช่
นอนใกล้ๆอะไรอย่างนี้ไหมเป็นอย่างนี้ไหม
ใช่เขา ใช่เขาเขาดูสง่าเออเขามีความแบบ
อืม
เออ elegant อะไรเงี้ย <laughs> เออใช่
อ่าอ่าอ่า จุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจนี้อะครับพี่มี่เริ่มมาได้ยังไงก่อนหน้านี้พี่มี่ทำอะไรมาก่อนไหม
อ่าค่ะ ก่อนหน้านี้มี่ทำอ่าเป็นพนักงานบริษัท
อืม
อ่าแล้วก็ช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสามอ่ามี่โดน lay off ตอนนั้นก็เป็นจุดเปลี่ยนอะค่ะว่าตอนนั้นก็มานั่งคิดว่าเราจะทำอะไรต่อดีหลังจากนี้อะไรเงี้ยก็แต่ว่าส่วนตัวสนใจธุรกิจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงมาอยู่แล้วตั้งแต่ช่วงโควิดอะเรารู้สึกว่าอะไรก็หมาแมวอะไรก็หมาแมวคนรอบข้างเลี้ยงแมวมากขึ้น
อืม ครับ อือฮึ
อ่าแล้วก็บวกกับมีโอกาส
ครับ
ได้ไปคุยกับเพื่อนคนหนึ่ง
อืม
ที่เขาทำโรงแรมแมวอยู่แล้วมีเลี้ยงแมวอยู่แล้วมีชอบแมวมากอยู่แล้ว
ครับ อืม
มันก็เลยเกิดไอเดียว่าอยากที่จะทำโรงแรมแมว
โหนี่ก็ทำมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> ใช่จำนวนห้องของมี่มียี่สิบห้อง
อืม
ก็ถือว่ายังถือว่ากลางๆนะยังไม่ได้แบบถึงกับขนาดใหญ่
ครับ ที่ว่ามียี่สิบก็แปลว่ารับได้สี่สิบตัว
สี่สิบ ใช่เพราะว่าห้องหนึ่งจะแม็กซ์สองตัว
ยากไหมพี่มาทำนี่ยากไหมเริ่มตั้งแต่ตอนวันแรก
ถามว่ายากไหมเริ่มต้นมันยากมันยากหลายๆเรื่องแมวที่เราเลี้ยงเนี่ยมันก็แค่ตัวสองตัวเราก็เราก็แค่รู้จักแค่แมวเราแต่ถ้าเรามาทำตรงเนี้ยมันต้องเจอแมวแบบหลากหลายหลากหลายนิสัยเราจะรับมือยังไงอะไรเงี้ยตอนแรกก็กังวลมี่เองอ่ะก็เหมือนพยายามเรียนรู้มาตั้งแต่แรกแบบพยายามศึกษาอย่างที่คุยกันตอนแรกค่ะว่าเราจะต้องเรียนรู้พฤติกรรมน้องแมวแมวประเภทนี้เราจะ
อืม ใช่ไหม อืม อืม ครับ อืม
handle ยังไงดูแลยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
เคยเจอเคสที่เรารับฝากแล้วน้องอยู่ไม่ได้จนเราต้องโทรหาเจ้าของให้มารับกลับมีไหมครับ
ไม่มี
ยังไม่มีเนาะ
ยังไม่มียังไม่มี
แบบร้องทั้งวันอะถ้าเป็นหมาจะมีนะ
อืมอืมอ่า
ที่แบบเขาเห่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 าทั้งวันจนแบบตัวอื่นเขาอยู่ไม่ได้อย่างเงี้ยแต่ของแมวไม่มี
เออ แมวไม่มีค่ะแมวอ่ะเขาจะเป็นสัตว์ที่ปรับตัวยาก
อืม
แต่แต่การปรับตัวของเขาอ่ะมันจะมีพัฒนาที่ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
บางตัวแค่อยู่ห่างๆไม่ต้องเข้าใกล้เดี๋ยวเขาจะดีขึ้นเอง
อืม
พยายามไปเรียกไปคุยเขาให้เขาแบบรู้สึกสบายใจว่าที่นี่ปลอดภัยนะจะพยายามทำอย่างนั้นตลอด
อืม อ๋ออย่างที่บอกว่าที่บีบอกเห็นบอกว่ามีมีกล้อง
ใช่ค่ะมีกล้อง
กล้องเอาไว้ดูด้วยได้ด้วยถูกไหม
ใช่
อันนี้คือเป็นบริการของทางร้านด้วยไหมครับ
เป็นบริการเสริมค่ะ
เป็นบริการเสริมของทางร้านสมมุติว่าโอเคผมผมเลี้ยงแมวเอามาฝากอยากจะ
ใช่ค่ะ อืม
ดูน้องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็เพิ่มต้องเพิ่มเงินเท่าไหร่ครับ
อืม คืนละห้าสิบบวกแค่ห้าสิบบาทดูได้ตลอดเลย
ห้าสิบบาท ดูได้ตลอดเลยอื่มดูได้เรื่อยๆอ่าโอเควันนี้ก็ถือว่าถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่ผม
ใช อืม
จริงๆก็เห็นมาสักพักแล้วล่ะแต่ยังไม่เคยได้มีโอกาสเข้ามาพูดคุยกับ พี่มี่ที่แบบว่าได้ได้ทำธุรกิจอย่างนี้คือตอนนั้นอะผมมีโอกาสได้ไปเป็นเหมือนเป็นคาเฟ่เหมือนกันแต่มันก็จะเป็นแบบคาเฟ่สัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ยังไม่ได้เจาะลึกมาว่าถ้าเป็นเป็นโรงแรมแมวอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อ่าค่ะ อืม
detail ในการทำธุรกิจอะมันจะต้องเป็นแบบไหนเนาะ
อืม
ต้องวางแผนยังไงเลี้ยงรับเลี้ยงน้องเขายังไงอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าได้เออถือว่าเปิดประสบการณ์เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวฝากเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่พี่พี่มี่ฝากร้านนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะพาน้องแมวมาใช้บริการแบบนี้ติดต่อยังไงได้บ้างครับ
ค่ะ ก็จริงๆทักมาที่เพจได้เลยค่ะทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook อ่า TikTok ไอ
ครับ
จี ทักมาทางเพจได้เลยแต่ว่าอันเนี้ยถ้าเกิดว่าสนใจที่จะเข้ามาชมห้องพักอะค่ะอยากให้เป็นจองล่วงหน้าเพราะว่าปกติเราจะไม่รับ
อืม อืม
walk in เพราะระหว่างวันเราจะมีปล่อยแมวแบบเนี้ยมันจะรบกวนน้องแมวบ้านอื่นใช่ค่ะ
นะครับผมใครสนใจก็พาน้องแมวมาดูได้นะครับมาลองดูได้
มาดูได้
เป็นอีกหนึ่ง เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจมากๆวันนี้ขอบคุณพี่มี่มากเลยครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับโอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับสัปดาห์หน้านะครับที่จะพาคุณผู้ชมนะครับไปรู้จักกับธุรกิจอะไรนะครับที่จะเป็นแรงบันดาลใจนะครับให้กับตัวคุณผู้ชมเองนะครับติดตามกันให้ดีกับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันนะครับทุกวันเสาร์เวลาหกโมงครึ่งทางช่องไทยรัฐทีวีกดสามสิบสองวันนี้เทปพี่มี่แล้วก็น้อง
ดาร์ก
น้องดาร์กช็อกโกแลตนะครับดาร์กช็อกโกแลตนะครับลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ